มาใน part นี้นะคะนักศึกษาเราจะมาพูดต่อกันในทฤษฎีบทที่ สองจุดสี่ นะคะ จาก สอง ทฤษฎีที่แล้วเราพูดถึงฟังก์ชันที่เป็นค่าคงที่กับฟังก์ชันที่เป็น f(x) เท่ากับ x เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ สองจุดสี่ เราจะพูดถึงฟังก์ชันใดๆนะคะณตอนนี้อาจารย์มองว่าเฮ้ยอาจารย์มีอยู่ สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ซึ่งอาจารย์เรียกว่าฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g นะคะ ฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g โดยที่อาจารย์จะดูลิมิตนะคะที่ x เท่ากับ a ก็คือจะดูว่าที่ x เข้าใกล้ a เนี่ยลิมิตของฟังก์ชันเป็นเท่าไหร่นะตอนนี้เขาบอกว่าลิมิตของ f เนี่ยนะเท่ากับ l แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชัน g เนี่ยหามาละเท่ากับ m นะคะ ทฤษฎี สองจุดสี่ เขาจะพูดถึงเรื่องของการฟังก์ชันใหม่ที่เกิดจากการบวกลบ คูณแล้วก็หารของฟังก์ชันเดิมนะคะที่สามารถหาลิมิตได้ เขาบอกว่าอะไรบ้างมาดูข้อแรกก่อนค่ะ ข้อแรกก็คือ ถ้าเรามีฟังก์ชันบวกหรือลบกันก็ตามนะคะ ฟังก์ชันใหม่เนี่ยเกิดจากการเอาฟังก์ชันเดิมเนี่ยบวกหรือลบกันนะคะ เวลาเราอยากได้ลิมิตเราสามารถทำได้ในลักษณะนี้ก็คือหาลิมิตของฟังก์ชันแต่ละอันแล้วเอามาบวกหรือลบกัน ถ้ามองแบบง่ายๆก็เหมือนกับเรากระจายลิมิตเข้าไปในฟังก์ชันนั่นเองนะคะ เป็นการบวกเนี่ยเหมือนสามารถกระจายลิมิตเข้าไปได้ นี่คือการบวกเนาะอ่ะมาดูข้อสองเป็นเรื่องของการคูณนะคะ การคูณการคูณก็ทำนองเดียวกัน ถ้าเรามีฟังก์ชันนะคะ f กับ g เนี่ยคูณกันอยู่นะ เราอยากได้ลิมิตของตัวเนี้ยทำยังไงล่ะ เราก็ไปหาลิมิตของ f หาลิมิตของ g แล้วก็ค่อยเอามาคูณกันนะคะ ส่วนข้อสามเป็นเรื่องของการหาร ทำในทำนองเดียวกันเลยค่ะ ก็ไปหาลิมิตของตัวเศษนะ หาลิมิตของตัวส่วนแล้วก็เอามาหารกันนะคะ แล้วก็เอามาหารกัน แต่เน้นนิดนึงค่ะจะใช้ทฤษฎีนี้ได้ก็คือตัวส่วนของหนูเนี่ยหาลิมิตแล้วต้องไม่เป็นศูนย์นะ นะคะ ถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บเราจะใช้ทฤษฎีข้อสามนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเรียกสามข้อนี้นะคะว่าอะไรบ้าง ก็คือข้อหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะเรียกว่าทฤษฎีผลบวกแล้วก็ผลต่างนะลิมิตของผลบวกลิมิตของผลต่างผลต่าง ส่วนข้อสองจะเรียกว่าทฤษฎีลิมิตของผลคูณนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นทฤษฎีลิมิตของผลหาร โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นดูง่ายๆเนาะหนึ่ง สอง สามเนี่ยวิธีการหาลิมิตก็คือการกระจายลิมิตเข้าไปนั่นเองนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเนาะ อาจารย์มีตัวอย่างเพิ่มให้นะคะ สมมติให้ก่อนเนาะ อันที่หนึ่งเลย สมมติว่าอาจารย์มีลิมิตของ ห้า เอาเท่านี้ก่อนนะ เมื่อ x เข้าใกล้ สอง แล้วกันค่ะ ลิมิตของ ห้า เมื่อ x เข้าใกล้ สอง จากทฤษฎีใน part ที่แล้วที่พูดไป ลิมิตของ ห้า ได้อะไรเอ่ย ลิมิตของ ห้า ก็ได้ ห้า ใช่ไหมคะ ลิมิตของ ห้า ก็ได้ ห้า กับข้อ สอง ค่ะ ถ้าอาจารย์อยากได้ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ก็คือจะมีค่าเท่ากับ สอง ใช่ไหมคะ ทฤษฎี สองจุดสาม เนาะ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับ a เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ สอง ข้อแบบนี้ อ่ะ พอมาข้อ สาม อาจารย์อยากได้ลิมิตของ x บวก ห้า เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ไหมคะ ลิมิตของ x บวก ห้า เมื่อ x เข้าใกล้ สอง นี่คือผลบวกแล้วใช่ไหมคะ นี่คือผลบวก เพราะฉะนั้นตามทฤษฎีว่ายังไง ตามทฤษฎีบอกว่าถ้าเป็นผลบวกเราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สอง บวกกับลิมิตของ ห้า เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งลิมิตของ x ทำมาแล้วใช่ไหมคะ ในข้อ สอง นั่นเอง มีค่าเท่ากับ สอง ลิมิตของ ห้า หาไปแล้วได้ ห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ เจ็ด เห็นไหมคะ อันนี้ตอบ เจ็ด เรียบร้อยเนาะ อ่ะ มาดูอีกสักอันข้อ สี่ ค่ะ อาจารย์อยากได้ลิมิตของ อ่ะ เป็น x ลบห้าแล้วกันนะคะ เป็น x ลบห้า อยากได้ลิมิตของ x ลบห้า นี่คือการ อ่า เรียก เรียกว่าการลบใช่ไหมคะ การลบก็คือผลต่าง ทฤษฎีลิมิตก็เช่นเดียวกัน เราสามารถกระจายได้ ก็เลยเป็นลิมิตของ x ลบด้วยลิมิตของ ห้า อ่ะ ลิมิตของ x ได้ สอง ลิมิตของ ห้า ได้ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบสามนะคะ คำตอบก็คือลบสาม อ่ะ มาข้อ ห้า บ้าง อาจารย์อยากได้ลิมิตของ x บวกห้า คูณกับ x ลบห้า นะคะ x บวกห้า คูณกับ x ลบห้า เราสังเกตว่ามันเป็นการคูณกันนะคะ เป็นการคูณกันตามทฤษฎีผลคูณไหมคะ ลิมิตของผลคูณก็เท่ากับผลคูณของลิมิต นั่นก็คือเรากระจายลิมิตเข้าไปในแต่ละพจน์แบบนี้นะคะ อ่ะ พอกระจายลิมิตเข้าไปในแต่ละพจน์แบบนี้ เราก็มามองทีละพจน์ พจน์นี้เท่าไหร่ ลิมิตของ x บวกห้า เอ้า บังเอิญว่าทำไปแล้วไง นี่ไงคะ ข้อ สาม เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ เจ็ด กับพจน์ที่ สอง ลิมิตของ x บวกห้า ก็ทำไปแล้วเช่นเดียวกันได้ลบสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบ สี่ เห็นไหมคะ อ่ะ มาดูข้อ หก ค่ะ ข้อ หก ถ้าอาจารย์อยากได้ลิมิตของ x บวกห้าส่วนด้วย x ลบห้า เมื่อ x เข้าใกล้สอง นะคะเมื่อ x เข้าใกล้สองในลักษณะแบบนี้เนาะเช่นเดิมค่ะเรามีทฤษฎีไหมคะ ข้อสามค่ะผลหารนะคะทฤษฎีลิมิตของผลหารก็จะเท่ากับ ลิมิตของ x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้สองส่วนด้วยลิมิตของ x ลบห้า เมื่อ x เข้าใกล้สอง นี่เศษส่วนนะคะ พอเป็นเศษส่วนก็หาลิมิตของตัวเศษแล้วก็ลิมิตของตัวส่วนนะคะพอผมได้แบบนี้แล้วก็พิจารณาแต่ละตัวเลยค่ะว่าหาลิมิตได้เท่าไหร่อย่างพจน์แรกข้างบนเนี่ยลิมิตของ x บวกห้าซึ่งเดิมเราทำได้แล้วเนาะก็คือในข้อสามก็คือมีค่าเท่ากับเจ็ดส่วน x ลบห้าเราก็ทำได้เรียบร้อยแล้วก็คือ ลบสามเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ลบเจ็ดส่วนด้วยสามเรียบร้อย นี่คือตัวอย่างในกรณีที่ ใช้ทฤษฎีทั้งสามข้อเมื่อกี้เห็นไหมคะผลบวกผลต่างผลคูณแล้วก็ผลหารเราก็หาทีละพจน์แบบนี้นะคะทีนี้มันจะมีบทแทรกนะคะบทแทรกคืออะไรบ้างอะบทแทรกไหมคะจากการที่เราทำไปเมื่อกี้ มีบทแทรกอะไรบ้างอันที่หนึ่งค่ะถ้าเรามีฟังก์ชันเนาะแล้วเรามีค่าคงที่คูณอยู่เวลาการดูลิมิตทำยังไงก็คือ เอาค่าคงที่ออกมาก่อนแล้วก็ หาลิมิตของฟังก์ชัน นะคะอ่ะคือยังไงล่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ให้ดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะตัวอย่างเป็นข้อที่หกแล้วกันเนาะ ข้อที่หกอ่ะข้อที่เจ็ดสินะคะสมมติว่าอาจารย์มีลิมิตของ อยากได้ลิมิตของ ห้า เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้สองลิมิตของ ห้า เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้สองตามบทแทรกเมื่อกี้ถ้าเรามีค่าคงที่คูณอยู่เราสามารถดึงเอาค่าคงที่ออกมานอกลิมิตได้เราจะได้เป็นห้าคูณด้วยลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้สองไหมคะเพราะฉะนั้นลิมิตของ x ก็ได้สองข้อนี้ก็เลยตอบสิบ แบบนี้นะคะหรือหนูจะมีลิมิตของ สี่คูณด้วย x บวกห้า สี่คูณด้วย x บวกห้าเห็นไหมคะสี่คือค่าคงที่ค่าคงที่คูณอยู่แบบนี้เอาสี่ออกมาก่อน แล้วก็เลยเหลือแค่ลิมิตของ x บวกห้า ลิมิตของ x บวกห้าก็ตามที่เราคำนวณไปเมื่อกี้ มีค่าเท่ากับ เจ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบยี่สิบแปด นะคะข้อเจ็ดแปดนะถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่เอาค่าคงที่ออกไปก่อนแล้วก็หาลิมิตของตัวที่เหลือโดยใช้ทฤษฎีเดิมเมื่อกี้นะคะอ่ะนี่คือบทแทรกมาดูอีกบทแทรกหนึ่งค่ะอีกบทแทรกหนึ่งข้อสองข้อสองบอกว่าอะไรข้อสองบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการยกกำลังนะคะลิมิตของฟังก์ชันแล้วมีการยกกำลังนะเขาให้ทำอะไรก็คือเขาให้ไปหาลิมิตของฟังก์ชันนั้นก่อน แล้วค่อยยกกำลังทีหลังนะคะ แล้วค่อยยกกำลังทีหลังอ่ะมาดูตัวอย่างและการเพื่อให้เห็นภาพ เมื่อกี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วอ่ะเมื่อกี้เป็นข้อที่แปดนะเป็นข้อที่เก้าแล้วกันค่ะ เป็นข้อที่เก้าถ้าอาจารย์อยากได้ลิมิตของ x กำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้สองเห็นไหมคะ มีการยกกำลังนี่คือกำลังสี่ฟังก์ชันของเราก็คือ x เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ทำก็คือหาลิมิตของ x ก่อนนะ แล้วค่อยไปยกกำลังสี่ทีหลังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้สองก็ได้สองเพราะฉะนั้นเอามายกกำลังสี่ สองกำลังสี่ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบหกค่ะเช่นเดียวกันนะคะอ่ะอีกสักข้อ ถ้าอาจารย์อยากได้ลิมิตของ x บวกห้า ยกกำลังสอง เมื่อ x เข้าใกล้สอง แบบนี้ เห็นไหมคะ มีการยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็คือเราก็ไปหาลิมิตของ x บวกห้ามาก่อน แล้วก็ค่อยยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งนะคะงั้นตัวในวงเล็บทำไปแล้วเมื่อกี้นี้ลิมิตของ x บวกห้าได้เจ็ดแล้วเอามายกกำลังสองก็เลยเจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้านี่คือเรื่องของการยกกำลังนะคะอ่ะทีนี้จากข้อเก้าตัวนี้ค่ะอาจารย์อยากให้เห็นเนาะว่าถ้าเรามีลิมิตของ x ยกกำลัง n n คือตัวเลขนะเมื่อ x เข้าใกล้ a วิธีการของเราก็ทำการในการหลักการเดียวกันก็คือลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a แล้วก็ยกกำลัง n แบบนี้นะคะลิมิตของ x เข้าใกล้ a เท่ากับ a เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n เนี่ยเราสามารถมองเป็นสูตรได้เลยเพื่อที่ครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทำเหมือนในข้อเก้าแล้วเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้ลิมิตของ x กำลังห้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งอย่างเงี้ยถามว่าคำตอบคืออะไรคำตอบก็คือลบหนึ่งยกกำลังห้าซึ่งลบหนึ่งยกกำลังห้าก็ได้ลบหนึ่งไหมคะหรืออาจารย์บอกว่าอยากได้ลิมิตของ x กำลังสี่นะไม่ใช่กำลังสี่กำลังอื่นแล้วกันกำลังสามเมื่อ x เข้าใกล้สามถามว่าได้เท่าไหร่ก็คือได้สามกำลังสามนะคะสามกำลังสามเมื่อสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในข้อต่อๆไปเจอลิมิตของ x กำลัง n ก็ให้ใช้สูตรตัวสีแดงนี้ได้เลยนะคะอ่ะนี่คือบทแทรกเรื่องของการยกกำลังมีบทแทรกอะไรอีก ตัวบทแทรกตัวต่อมาก็คือข้อสาม ข้อสาม นี่คือกรณีที่เป็นผลบวกนะคะ ผลคูณ ส่วนข้อห้านี่สำคัญนะคะ ข้อห้าเป็นเรื่องของการเป็นราก ที่จริงการเป็นรากเนี่ยมันก็คือเรื่องของการยกกำลังนั่นแหละ เพราะอาจารย์เคยพูดแล้วว่า รากที่สอง รากที่สาม ถ้าปรับให้อยู่ในรูปของการยกกำลังมันทำได้ ถ้าเป็นรูทรากที่สองเนี่ยก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองเนาะ ถ้าเป็นรากที่สามก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะลองดูแล้วกันค่ะ อย่างเช่นอาจารย์บอกว่าข้อสิบเอ็ด อาจารย์อยากได้ลิมิตของ root x เมื่อ x เข้าใกล้สอง อย่างนี้ อยากได้ลิมิตของ root x เมื่อ x เข้าใกล้สอง ตามทฤษฎีเมื่อกี้ก็คือเราก็จะไปหาลิมิตของ x ก่อน แล้วก็ใส่ root ทีหลังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยได้เป็น root สอง เนาะ หรือจะเป็นอ่ะข้อสิบสอง อาจารย์อยากได้ลิมิตของ root x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้สอง มันก็จะมีค่าเท่ากับ root ของ ลิมิต x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้สอง ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น root ของ เจ็ด เพราะตัวข้างใน root เนี่ยเราหากันไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เห็นไหมคะ การที่เป็น root ก็ทำเหมือนกับยกกำลังเลย ก็คือไปหาลิมิตของตัวที่อยู่ข้างในก่อน แล้วค่อยยกกำลังหรือค่อยใส่ root อีกทีหนึ่งอ่ะ อีกสักข้อละกันเพื่อเห็นภาพเนาะ ให้เป็นตัวอย่างไว้เยอะๆนะคะ จะได้ทำได้ สมมติว่าอาจารย์มีรากที่สาม ของ x ละกันเมื่อ x เข้าใกล้สอง เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นรากที่สามของ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้สอง นะคะ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้เป็นรากที่สามของสองนะคะ เรียบร้อย นี่คือบทแทรกนะคะ เรื่องของการยกกำลัง เรื่องของการคูณด้วยค่าคงที่ เรื่องของ root ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่จะเจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ ค่าสมบูรณ์ ซึ่งหลายคนพอเห็นค่าสมบูรณ์แล้ว โอ้ มันต้องยากแน่เลย แต่เราบอกว่าทฤษฎีของลิมิตตัวนี้ เรื่องของค่าสมบูรณ์ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรให้มันยากนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรามีลิมิตของ absolute x แบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราอยากได้ลิมิตนะ ให้เราไปหาลิมิตของตัวที่อยู่ข้างใน absolute ก่อน แล้วค่อยใส่ absolute เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้เป็นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้สอง แล้วใส่ absolute ทีหลัง นะคะ ซึ่งตัวที่อยู่ข้างใน absolute หนูหาลิมิตได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือมีค่าเท่ากับสอง ข้อนี้ absolute สอง ก็มีค่าเท่ากับสอง หรือจะเป็นข้อสิบห้า ลิมิตของ absolute x ลบห้า absolute x ลบห้า ไหมคะ absolute x ลบห้า มันคืออะไร ก็คือให้เราไปหาลิมิตของ x ลบห้า ก่อน แล้วค่อยใส่ absolute ทีหลังแบบนี้ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น จากนั้นลิมิตของ x ลบห้าตัวเองได้เท่าไหร่ ก็คือได้ลบสาม ใส่ค่าสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สาม นะคะ นี่คือตัวอย่างของทฤษฎี สองจุดสี่ แล้วก็รวมถึงบทแทรกนะคะ รวมถึงบทแทรกที่เราพูดกัน โอเค เดี๋ยวใน part หน้าอาจารย์จะมาพูดถึง อีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ใช้ทำให้เราใช้ทฤษฎีเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามใน part ต่อไปได้เลยค่ะ